ลุงหลอด FC ครับ นี่ข้างบนฐานคือม้าบักจ้อนครับ โอ้ย ลุงหลอดบ่ทันครับ มัวแต่ถ่ายคลิป ส.ราชวงศ์หางเสียบอีกต่างหากครับ
เบิกฟ้านะครับ
จากบางเมืองหัน แต่ว่านี่ทิวากรครับ หรือม้าบักจ้อนครับ แล่นขึ้นฐาน ตอนบั้งไฟกำลังลุ้นเลยครับ ลุงหลอดบ่ทันอีหลี ต้องกราบขอโทษขออภัยครับ เดี๋ยวงวดหน้าครับ มื้อนี้ก็จอบอยู่
เลข 70
โอ้ย เสียดายมากๆ
ขาวนี่ พายดำมาเบิ่งเลข 90 เว้าบ่เข้าหูมันเสียบเลยนะ คนเดียว 400 สิไม่กัน 90
อีก 5 วิจะได้กินเงินเขาแล้ว
เว้าบ่เข้าหู
นิดเดียวครับ ส.ราชวงศ์หางเสียบ แล้วมารอลุ้นกันม้าบักจ้อนนี่ครับผม บนฐานครับ รอลุ้นรอเชียร์กันครับ ลุงหลอดก็นำมาเชียร์ม้าบักจ้อนโดยเฉพาะเพื่อสิมาถ่ายคลิปเพิ่นแล่นขึ้นฐาน แต่ว่าพลาดแล้วครับมื้อนี้ครับ น่าเสียดาย เดี๋ยวรอมื้อใหม่ครับ มื้อนี้ลุงหลอดอุตส่าห์ตามมาถ่ายคลิปม้าบักจ้อนโดยเฉพาะ แต่ก็พลาดจนได้ครับ ต้องกราบขอโทษขออภัย FC สุผู้สุคนนะครับเด้อ อันนี้เฮาก็มาถามน้องเนิร์ดนะครับ
ประเพณีของเจ้าเอาไปจุดนี่ล่ะคู่กัน 390
ไปจุดอยู่ปะติว
อยู่ปะติวบ่ผ่าน
บ่ผ่านอะไรเลยไป อยู่ปะติวไหม
ปะติว
อย่าบอกแห้งสิล่ะ
แต่เท่าไหร่
ไม่ค่อยซื้อไป คือมันคนละนี่ โอ้ย มาจอนนี่ตัว
แม่นอยู่บ่ เออ ปะติวได้ไปอยู่บ่
บ่ได้ 400 กว่าบ่ได้ บ่ได้ดอก
คนละจอน
ตัวมันได้หน่อย
คนละจอน ตัวนั้นจอนน้อยกับจอนใหญ่
อันนี้จอนละจอน
จอนใหญ่
เอาครับ กับพิจารณาครับ FC ครับ เชียร์ตลอดครับ ม้าบักจ้อนครับ รอเชียร์ครับ ม้าบักจ้อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
มื้อใด